จนไปได้ยินน้องคนหนึ่งพอพูดถึงเรื่องของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานกันเขาก็บอกเขามีแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยครับผมได้มาให้หลวงตาดูว่าแท้ไหมหลวงตาท่านก็เอาไปมองเสร็จแล้วท่านก็เอาเสือตัวเนี้ยปาออกนอกหน้าต่างไปเลยปาเข้าไปในป่ามืดๆอ่ะความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หลวงพ่อปานเนี่ยถ้าเราพูดถึงหลวงพ่อปานเนี่ยจริงๆก็จะมีหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยซึ่งปัจจุบันก็เรียกว่าวัดมงคลโคธาวาสหรือว่าวัดคลองด่านอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการหลวงพ่อปานนี่ก็เป็นพระในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามท่านอยู่จนทั้งรัชกาลที่สี่แล้วก็มามรณภาพอยู่ในช่วงของรัชกาลที่ห้าอยู่ไปช่วงปลายๆเป็นพระเกจิที่เรียกว่าโด่งดังมากในยุคสมัยนั้นในหมู่บรรดาผู้ที่นิยมชมชอบเครื่องรางของขลังเราต้องถือว่าเครื่องรางที่เป็นจักรพรรดิของเครื่องรางคือหมายเลขหนึ่งในในการเล่นหาสะสมเนี่ยก็ต้องเป็นเสือหลวงพ่อปานซึ่งเสือหลวงพ่อปานนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ถ้านับนับดูแล้วก็เป็นมูลค่าสูงสุดในบรรดาเครื่องรางทั้งหลายที่คนสะสมกันแล้วก็มีความนิยมชมชอบมาอย่างยาวนานมากแม้ว่าเป็นเครื่องรางหนึ่งที่มีจำนวนเคลื่อนไหวอยู่ในการเก็บสะสมนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าราคาก็ยังสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะก็ทำให้เสือหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของนักเลงเครื่องรางทั้งหลายพอพูดถึงเสือหลวงพ่อปานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องรางที่แกะขึ้นมาจากเขี้ยวเสือนะแล้วก็แกะมาเป็นรูปเสือแล้วก็ไปลงอักขระเลขยันต์ตามตำราที่ท่านได้ศึกษามาท่านได้ศึกษาตำรานี้มาจากหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลาที่จังหวัดชลบุรีซึ่งสมัยที่ท่านเป็นพระอยู่ที่วัดบางเหี้ยเนี่ยท่านจะนิยมในการที่จะธุดงค์ไปแล้วก็เสาะหาบรรดาอาจารย์ที่เก่งๆแต่ละที่แล้วก็อาจจะได้ศึกษาพวกไสยเวทอะไรมาแล้วก็หลวงพ่อแตงเนี่ยถ้าเท่าที่เราเท้าความกันได้ก็คงเป็นต้นตำรับของผู้ที่สร้างเขี้ยวเสือที่แกะเป็นรูปเสือเนี่ยแล้วก็หลวงพ่อแตงท่านก็จะมีวิธีการที่จะคัดเลือกผู้คนที่จะสามารถรับถ่ายทอดวิชาพวกนี้ได้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาคัดเลือกกันเนี่ยเขาจะดูจากว่าความพร้อมในด้านของของการปฏิบัติด้านของสมาบัติว่าจะขึ้นไปถึงขั้นไหนสูงยังไงได้เพราะว่าการที่จะไปถึงวิชาที่ในการสร้างเสือเนี่ยด้วยความที่เสือเป็นเรื่องของมหาอำนาจเขาเรียกว่าตบะที่สูงสุดอันหนึ่งความมหาอำนาจและมีอำนาจอันน่าเกรงขามคงกระพันเนี่ยมันจะอยู่เหนือกว่าพลังทางด้านของเมตตามหานิยมขึ้นอีกซึ่งหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็ไปกันแล้วก็ตามที่เขาบันทึกไว้เนี่ยท่านไปแล้วก็ขอเรียนพร้อมกับหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งที่มาจากวัดกระบกขึ้นพึ่งที่จังหวัดระยองก็ไปเรียนด้วยกันแล้วก็ หลวงพ่อแตงเนี่ยท่านก็มีวิธีการทดสอบ คือให้ท่านได้เอาเอาเสือมาเมื่อทำการปลุกเสกกันทุกคนคือเรียนกันไปแล้วเนี่ยพอปลุกเสกกันไปถึงขั้นหนึ่งเนี่ยท่านก็จะเอาเสือเนี่ยใส่ในบาตรวางให้เสือเนี่ยสามารถออกมาจากบาตรได้แล้วก็ให้ปล่อยเสือเข้าป่าไปอันนี้คือเป็นคำบอกเล่าของคนรุ่นเก่าเขาบอกกันว่าก็จะเสกแล้วก็ให้เสือเนี่ยเหมือนกับปล่อยเข้าป่าไปใครที่เสกเสือตัวไหนไว้ก็จะต้องบริกรรมคาถาหรือเพ่งฌานสมาธิเนี่ยจนกระทั่งเสือตัวนั้นกลับมาถ้าเสือตัวนั้นกลับมาก็แปลว่าคนนี้เรียนวิชาได้สำเร็จซึ่งตามที่เขาบันทึกไว้ก็ว่าหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นท่านเดียวที่สามารถที่จะเรียกเสือกลับเข้ามาได้การที่เลือกเสือมาเป็นเป็นตัวแทนของเครื่องรางเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ห้าที่เคยถามท่านด้วยว่า ทำไมถึงได้เลือกเสือมาเป็นเครื่องราง แล้วท่านก็บอกว่าด้วยท่านเนี่ยได้ธุดงค์ไปในป่าแล้วเห็นได้พบเสือหลายครั้งก็รู้สึกว่าเสือได้เป็นสัตว์ที่น่าเกรงขามคือมีตบะมีพลังเพราะว่าเสือนี่เวลามันมันมองคนมองใครมองสัตว์เลยเนี่ยเขาอ่อนเนี่ยก็บอกว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีพลังมีอำนาจมีบารมี แล้วก็เป็นที่น่าเกรงขามแล้วก็ถือว่ามันเก่ง มันสามารถที่จะแบบดำรงชีวิตอยู่ได้นู่นนี่นั่นท่านก็เลยคิดว่าจะเอาตัวนี้มาเป็นต้นแบบให้คนให้เก่งเหมือนเสือปราดเปรียว ก็มีอำนาจมีบารมีเหมือนเสือก็เลยนำมาทำเป็นรูปเครื่องรางรูปเสือ สมัยก่อนเนี่ยเสือที่จำนวนที่เยอะสุดก็คงจะเป็นเสือปลาเสือตัวเล็กนะเพราะว่าในย่านของทางด้านสมุทรปราการแถวนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่บริเวณที่เป็นป่าละเมาะป่าทะเลป่าชายเลนก็จะมีปลามีอะไรแล้วก็สัตว์ที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นก็จะเป็นพวกเสือปลาซะเยอะซึ่งเขี้ยวเนี่ยก็จะถูกเลือกนำมาใช้ตามหลักการของท่านนี่คือเป็นเป็นเขี้ยวโปร่งฟ้า คือก็เป็นเขี้ยวเสือกลวง ปกติเขี้ยวเสือถ้าเราไปดูเขี้ยวเสือที่แบบทั่วไปของเสือทุกตัวเนี่ยเขี้ยวมันจะตันก็เหมือนกับฟันคนเนี่ยมันจะตันตั้งแต่โคนถึงปลายเนี่ยตันเป็นแท่งๆเลยแต่ว่าจะมีเสือที่มีความพิเศษก็คือเขี้ยวมันกลวงแทนที่มันจะตันเนี่ยมันเขี้ยวมันกลวงพอเขี้ยวกลวงเนี่ยเขาเรียกว่าเขี้ยวโปร่งฟ้าก็คือมีรูตั้งแต่โคนเนี่ยขึ้นไปทะลุปลาย นะก็คือแบบว่าส่องเนี่ยจะเห็นรูมันมีรูตรงกลางเลย ซึ่งเขี้ยวโปร่งฟ้าเนี่ยมันจะหายากกว่าเขี้ยวโปร่งฟ้านี่ก็จะเป็นเอามาทำเป็นรูปเสือ เขาก็จะมีการไปแช่น้ำให้มันอ่อนนุ่มแล้วก็เข้าการแกะให้เป็นรูปเสือ ก็เป็นลักษณะของเสือนั่งวางขาเหยียดขาไว้อีกอย่างก็เป็นเขี้ยวซีกเขี้ยวซีกก็คือว่าจะเป็นเขี้ยวที่เล็กๆเล็กลงมาของเสือหน่อยเขี้ยวที่แบบเรียกว่าแตกหรือเอาเฉพาะบางส่วนของเขาคือไม่เต็มเขี้ยวมา เป็นเขี้ยวเล็กลงมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็มาแกะเป็นรูปเสือเหมือนกันก็จะไม่มีรูตรงกลางแล้วเพราะมันเป็นด้านเดียวของของเขี้ยวด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าเป็นเขี้ยวที่ไม่มีรูก็เป็นเขี้ยวปกติเขี้ยวเล็กลงมาธรรมดา แล้วก็ มาแกะเป็นรูปเสืออย่างที่บอกแล้วก็นำมาจารซึ่งถ้าไปดูตามลักษณะของการแกะแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่าช่างสมัยนั้นเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายคนเนี่ยเขาใช้ใช้แมวเป็นแบบ เพราะจริงๆแมวกับเสือนี่มันคือสัตว์ที่อยู่ใน family เดียวกันหมดลักษณะของเสือหลวงพ่อปานเนี่ยถ้าเป็นเสือที่ท่านอยู่ในช่วงที่ท่านอยู่ที่วัดบางเหี้ยมงคลโคธาวาสเนี่ยเนี่ยเราดูเป็นเขี้ยวโปร่งฟ้าคือมีรูอยู่ตรงกลางทะลุ เวลาส่องก็จะผ่านเลยเขาก็จะดูว่าลักษณะของเสือเนี่ยเสือจะเป็นลักษณะเสือหน้าแมวอย่างที่เราบอกว่าก็คือเอาแมวเป็นเป็นต้นแบบหูหนู คือลักษณะหูเนี่ยเหมือนใบหูของหนู นะครับ ตาเต๋า คือตาเนี่ยเป็นวงกลมแล้วก็มีรูตรงกลางเหมือนเหมือนเหมือนเบอร์ลูกเต๋าเต๋าเบอร์หนึ่งนะยันกอย่าซึ่งยันกอย่านี่ก็คือตัวยันใต้ฐานเนี่ยจะเป็นขีด อีกอีกอีกวงวงเนี้ย ลักษณะเหมือนกอย่าเรียกยันกอย่าเมื่อก่อนก็จะรู้ว่าเนี่ยหูหนูตาเต๋ายันกอย่าหน้าแมวซึ่งก็จะเป็นลักษณะของเสือที่สร้างหรือทำที่วัดบางเหี้ยแต่มีช่วงหนึ่งนี้ตามบันทึกแล้วกันนะคนที่เขาเล่ากันมาสมัยก่อนว่าท่านเนี่ยต้องอธิกรณ์ก็คือว่าท่านไปรับบวชคนที่หนีทหารมาหนีเกณฑ์ทหารมาแล้วท่านก็รับบวชเข้ามาเป็นพระท่านก็เลยต้อง ต้องรับโทษแหละโทษทางสงฆ์เขาก็ย้ายท่านไป จำพรรษาอยู่ที่วัดกลางวรวิหารจังหวัดสมุทรปราการอีกวัดหนึ่ง ระหว่างนั้นน่ะเขาว่าท่านก็ทำเสืออยู่เหมือนกันยังมีช่างทำให้แต่ก็เป็นช่างคนละชุดละ ก็คือทำออกมาจำนวนหนึ่ง ก็จะมีเสือตัวนั้นเรียกว่าเสือที่ออกที่วัดกลางบุคลิกลักษณะก็จะเปลี่ยนไปจากเสือตรงนี้ก็จะแบบเป็นตาเนื้อถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็คือตาไม่มีไม่เป็นตาลูกเต๋าแล้วเป็นตาเป็นก้อนปูดๆขึ้นมาแล้วมักจะเป็นหางดาบคือหางตั้งอยู่ด้านหลัง แต่ก็ไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกตัวแล้วทรงลักษณะก็จะจะผิดแปลกไปเพราะว่าช่างมันคนละชุดกันทำ มันก็จะมี สอง สองศิลป์เนี่ยที่เป็นเรียกว่าเป็นศิลป์มาตรฐานที่เขาที่เล่นหากันแต่ภายหลังเนี่ยเขาว่าพอท่านไปอยู่ที่วัดนั้นน่ะคนก็แห่ไปหาท่านอีกจนพระรูปอื่นน่ะเดือดร้อนกันหมดอ่ะพูดง่ายๆพระรูปอื่นก็เลยมามาขอร้องทางเจ้าคณะจังหวัดหรืออะไรเนี่ยบอกว่าขอให้นิมนต์ท่านกลับไปวัดเดิมเถอะสมัยนั้นพระท่านอาจจะอยากจะอยู่นิ่งๆสงบสงบปฏิบัติวัดปฏิบัติอะไรกันดีๆแล้วก็ทำไมคนมากันเยอะแยะตอนหลังทางจังหวัดก็เลย เห็นว่าเออไม่ใช่ความผิดท่านเพราะท่านก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาบวชท่านก็หนีแล้วมาพึ่งเย็นท่านก็รับหมดก็เลยนิมนต์ท่านกลับมาที่วัดบางเหี้ยเหมือนเดิมแต่ก็เลยจะมีสองศีลเนี่ยศีลวัดบางเหี้ยกับศีลวัดกลางที่เป็นศีลมาตรฐานที่เขาดูเล่นกันสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ว่าด้วยความที่ที่มันมีความเป็นที่ต้องการของคนมากเวลาที่ใครมาหาหลวงพ่อปานเนี่ยก็จะอยากได้เขี้ยวเสือเนี่ยกลับไปเพราะรู้ว่าท่านสำเร็จวิชานี้มานะครับเพราะว่าถ้าดูจากตำราของหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลาเนี่ยซึ่งเขาจะมีรูปเขียนที่ติดฝาผนังไว้เป็นรูปเดิมโบราณซึ่งมีพี่ท่านหนึ่งคือพี่วิทยาซึ่งเป็นคนหนึ่งที่แบบคร่ำหวอดในการสะสมเนี่ยพี่วิทยาเสือปิดตาที่รู้จักกันเนี่ยแกก็เคยไปที่วัดนี้แล้วไปได้ไปเห็นภาพที่ข้างโบสถ์ที่เขียนเป็นรูปค่าโบราณเนี่ยก็มีรูปของหลวงพ่อแตงถือ เสือแกะตัวเล็กๆแล้วก็มีเหมือนกับคนกำลังถวายหัวหมูคือตามตำราว่าสมัยนั้นเขาต้องเสกด้วยหัวหมูก็เรียกว่าเป็นหลักฐานอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อวิชานี้มันเกิดขึ้นจากที่นี่จริงๆสมัยหลวงพ่อแตงแล้วก็หลวงพ่อปานท่านได้มาศึกษาก็มีคนเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนน่ะอยู่ในบ้านเขาเนี่ยแล้วก็สมัยก่อนนะพ่อค้าแม่ขายเวลาผ่านเนี่ยเขาก็จะแบบหาบของมาขายคนขายหมูก็จะแบบหาบหมูมาในใส่ในไอ้หาบอันนี้แล้วก็เดินมาขาย แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเขาเขายืนดูอยู่เนี่ยแล้วปรากฏว่าเสือในกระเป๋าเขาอะ มันกระโดดไปอยู่ที่เนื้อหมูที่เขาเอามาขายอะต้องไปตามเอากลับมาอะไรเงี้ยทีนี้คนก็จะอยากได้กันมากวันนี้พอเราที่มาเนี่ย ช่างแถวนั้นก็จะแกะเอาไว้แกะไว้รอเลยเป็นเยอะเลยเพราะว่าต่างคนมีโอกาสก็นั่งแกะทั้งวันแกะไปเรื่อยแล้วก็ลักษณะการแกะก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับสะสวยมากก็แกะง่ายๆเป็นเป็นรูปเสือว่ากันว่าราคาในสมัยนั้นเนี่ยสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวละหนึ่งบาทไปถึงสามบาทช่วงที่ฮอตฮอตคนแย่งกันเยอะๆเนี่ยบางตัวขึ้นไปถึงหกบาทในสมัยที่พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จประพาสนะครับจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ท่านก็เคยทำ มีบันทึกก็เพื่อเป็นนะครับเป็นจดหมายเหตุ นะของของการเสด็จประพาสนั้นไว้ท่านก็เคยพูดถึงหลวงพ่อปานไว้ด้วยว่าผู้คนเนี่ยก็ก็เลื่อมใสหลวงพ่อปานมากให้มาลงตะกรุดได้ผูกข้อมือรดน้ำมนต์ที่นิยมมากก็คือเขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือเล็กบ้างใหญ่บ้างฝีมือหยาบๆข่าวที่ล่ำลือกันว่าเสือนั้นเวลาจะปลุกเสกต้องใช้หมูปลุกเสกเป่าไปข้อไรเสือนั้นกระโดดลงไปในเนื้อหมูได้ ตัวพระครูเองเห็นจะได้ความลำบากเหน็ดเหนื่อยในการที่ใครๆก็กวนให้ลงโน่นลงนี่ เขาว่าบางทีก็หนีไปอยู่ในป่าช้าที่พระบาทสระบุรีก็หนีไปอยู่บนเขาโพลังกา คนก็ยังตามไปกวนไม่เป็นอันหลับอันนอน แต่บริวารเห็นจะได้ผลประโยชน์ในการทำอะไรขายเพราะเสือเวลานั้นแย่งชิงกันขึ้นไปถึงสามบาทว่าหกบาทก็มี ได้รูปเสือแล้วก็ไปให้พระครูปลุกเสกสังเกตดูอัธยาศัยเป็นคนแก่ใจดีมีกิริยาเรียบร้อย อายุเจ็ดสิบแล้วยังไม่แก่มากรูปร่างล่ำสันใหญ่โตแต่เป็นคนพูดน้อยมีคนมาช่วยพูด มีเรื่องเล่าซึ่งนี้เราก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะจริงเท็จยังไงแต่เป็นเรื่องเล่าที่เล่ากันต่อเนื่องมานานมากจนหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเนี่ยก็จะเล่าเรื่องเดียวกันว่าในสมัยที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของประตูน้ำที่คลองด่านพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็เสด็จที่นั่นเพื่อไปดูว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงปัญหามันยังไง ตอนที่ท่านไปท่านก็ต้องประทับอยู่ที่ที่บางเหี้ยเนี่ยสามวันท่านก็นิมนต์หลวงพ่อปานเข้าไปเข้าเฝ้าระหว่างนั้นหลวงพ่อปานก็ได้นำเสือมาถวายเขี้ยวเสือที่แกะแล้วเนี่ยมาถวายพระเจ้าอยู่หัวตามที่คนเขาเล่ากันมาว่า ก็มีเด็กที่เป็นเด็กวัดเนี่ยชื่อเด็กชายป๊อตนี่ตามตำราเดิมเขาว่าอย่างนี้นะเราไม่รู้จะจริงหรือเปล่าเด็กชายป๊อตนี่ก็ถือพานใส่เขี้ยวเสือเนี่ยจะมาถวาย เดินข้ามสะพานไม้มาแล้ว ด้วยความที่เด็กคนนี้ก็ประหม่าคือตกใจทำให้พานที่ใส่เสือมาเนี่ยหกเสือก็ตกไปในน้ำหมดเลยเพราะหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็ให้คนไปเอาเนื้อหมูมา แล้วก็ผูกเนื้อหมูแล้วก็แกว่งในน้ำแล้วเขาก็ว่าเสือพวกนั้นมันก็เกาะเนื้อหมูขึ้นมาทีละหลายตัวท่านก็มาแกะใส่พานใหม่จนกระทั่งพระเจ้าอยู่หัวมองแล้วก็ตรัสว่าพอแล้วหลวงตาได้เท่าไหนก็เท่านั้น ท่านก็หยุดก็เลยนำเสือนี้มาถวายก็เป็นเรื่องที่เล่าเล่าต่อกันมาว่าเสือที่ท่านเสกเนี่ยมันสามารถจะแบบกระโดดเกาะกินเนื้อหมูได้คือมันมีเหมือนเป็นเสือที่มีชีวิตจนไปได้ยินน้องคนหนึ่งซึ่งเขาก็อายุน้อยกว่าเราแต่ว่าเขาก็เก็บสะสมมาเขามีเสือตัวเขาก็ให้เราดู เขาก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าตอนที่เขาได้มาใหม่ๆเนี่ยคือเขาก็ได้พกเสือตัวนี้ไปแล้ววันหนึ่งเขามีโอกาสไปหาหลวงตาท่านหนึ่งที่วัดวัดพันท้ายนรสิงห์แล้วก็สมัยนั้นพื้นที่โดยรอบมันก็เป็นป่าเล็กๆป่าละเมาะป่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถึงกับว่าเป็นบ้านเรือนสมัยปัจจุบันนี้พอพูดถึงเรื่องของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานกันเขาก็บอกเขามีหลวงตาก็ถามว่ามีมีจริงหรือเปล่าของดีหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยครับผมได้มาให้หลวงตาดูว่าแท้ไหมหลวงตาท่านก็เอาไปมองเสร็จแล้วท่านก็เอาเสือตัวเนี้ยปาออกนอกหน้าต่างไปเลยปาเข้าไปในป่ามืดๆอ่ะเขาก็ตกใจมากเลยเพราะว่าเฮ้ยของเขาก็เสียตังค์เช่ามาหลวงตาแบบปาไปเฉยเลยเขาก็อึ้งอยู่จะแบบจะโวยก็ไม่กล้าโวยเนี่ยหลวงตาว่าก็บอกเด็กวัดว่าไปเอาเนื้อหมูมาแล้วก็เอาเนื้อหมูผูกเชือกแล้วให้เด็กวัดเนี่ยไปเดินลากอยู่ข้างกุฏิเขาบอกว่าไปเดินลากวนอยู่รอบนึงกลับมาเสือตัวนั้นก็เกาะเนื้อหมูชิ้นนั้นมาหลวงตาบอกนี่ไงของแท้ต้องรู้อย่างเงี้ยมันถึงแท้เขาก็บอกนึกในใจว่าแล้วเกิดไม่ติดกลับมานี่จะไปเอาเงินคืนที่ใครเนี่ยแต่เขาก็ดีใจว่าเขาก็ชอบว่าเออมันก็แบบเขาได้ทดสอบไปในตัวเลยนะคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้ากรมเสือเลยในบ้านเราก็คือชื่อเขาคือออสเสือสำเพ็งฉายาเขาเขาชอบ เครื่องรางเสือมากเรียกว่าเขาเลยดีกว่าเป็นคนที่มีเสือมากที่สุดในประเทศไทย ครับแล้วก็เขาจะเก็บแบบจริงจังมากไม่ขายใครอะไรทั้งสิ้นเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้หมดซึ่งออสเนี่ยถ้าไปฟังเขาเล่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอปาฏิหาริย์อะไรตรงๆว่าเสือมาแสดงฤทธิ์อะไรแค่ไว้แต่เขารู้สึกว่าเขาชีวิตเขาดำเนินการธุรกิจต่างๆมันมันได้มันแก้อุปสรรคได้แก้ปัญหาเขาได้ผมก็เคยมีโอกาสได้ไปไปเยี่ยมเขาที่บ้านแล้วเขาก็เอามาเปิดให้ดูเสือเนี่ยเยอะมากเป็นแบบหลายสิบตัวเต็มโต๊ะอ่ะส่วนอีกท่านหนึ่งที่มีเสือจำนวนมากก็ก็ใกล้เคียงกันก็คือพี่วิทยาเสือปิดตานี่ก็เป็นผู้บริหารของบริษัทใหญ่แล้วก็แกก็เก็บเสือเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนที่เก็บเสือกันมาสะสมกันมาเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ที่มันปาฏิหาริย์ตื่นเต้นมากมาย แต่ว่าการเอาไปใช้แล้วมันดีกับเขาในหน้าที่การงานในการค้าการขายเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันเรียกว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลกับเขาและกับสิ่งที่เขาบูชามาเสือจะเป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่ผมก็ต้องมีติดตัวตลอดเพราะเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะได้สัมผัสบางส่วนเหมือนกันว่าเออเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ก็ต้องมีเอาไว้ อิตะชนะอสังวิสุโลปูสาภุพะทุติยัมปิอิตาชนะอสังวิสุโลปูสาภุพะตาติยัมปิอิตาชนะอสังวิสุโลปูสาภุพะโอมพยัคฆาสุญญาสัมปติอิติหัม นะโมพุทธายะพยัคโคจะ เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีมาช้านานในบ้านเรานะครับ ก็ถ้าท่านใดชมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับแล้วก็แชร์รายการนี้ให้ด้วยนะครับจะได้ มีเพื่อนๆเข้ามาช่วยดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปยาวๆนะครับขอบคุณครับ